สวัสดีครับ อันนี้เป็น รูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แต่ว่าอันนี้ออกวัดบึงนารางปีหนึ่งห้า นะครับ ถ้าออกตรงวัด ออกตรงวัดบางคลานเนี่ยของปีหนึ่งห้าเนี่ย พระจะมีราคานะครับ ก็คือจะแพงหลักหมื่น แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคอแอลพิมพ์ท็อปเนี่ย หลักแสนเลยนะครับ แต่พอออกวัดอื่นเนี่ยเขาจะมีออกวัดวัดวังจิกวัดท้ายน้ำ นะครับ ในปีปีเดียวกันเนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้จะออกวัดบึงนาราง บึงนารางนี่จะราคาจะย่อมสุดนะครับ พันพันต้น นะครับ หลักพันต้น นะครับ สมัยก่อนเขาจะไม่เล่นกันเลยนะครับ เขาจะคิดว่าเป็นพระ เอ่ออะไรอะ เอ่อพระของพระเก๊ของทางทางทาง ทางวังบางคลาน แต่จริงๆอ๋อหลังๆมาเขาก็ มีประวัติทราบมาว่าออกวัดอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองนะครับ ของบึงนารางเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์นิดนึงนะครับ ว่าตูดเนี่ยเขาจะ จะจะมีลักษณะเป็นวงวงเดือนอย่างนี้นะครึ่งวงเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ ถ้าพลิกตูดมาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ก็ก็เข้าใจได้ว่า เอ่อ ออกวัดบึงนาราง นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึง นะครับ นะครับ จะเป็นวงวงเดือนนะครับ ด้านข้างก็เป็นลักษณะของพระปั๊ม นะครับ มีรอยตัด นะครับ มีรอยตัดพระปั๊ม พระปีหนึ่งห้า ลองส่องใกล้ๆดูนิดนึงก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นออกวัดอื่นอย่างเงี้ยวัดจะมีของ เอ่อบางบางวัดก็จะมีโค้ด แต่ของบึงนารางจะไม่มีโค้ด นะครับ ราคาก็จะถูกถูกกว่าเขาหน่อย นะครับ หมายถึงมีตอกโค้ดนะครับ อันนี้ไม่มีตอกโค้ด นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ รอยตัด นะครับ อย่างที่ว่านะครับ ก้น ก้นจะเป็นเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ ร่องวงเดือนลักษณะนี้ ครึ่งวง มีอุดกริ่งนะครับ เขย่าจะมีเสียงอุดกริ่ง นะครับ สังเกตดู นะครับ ก็ถ้าหา หาของของตรงวัดแล้วก็งบยังไม่ถึงก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็ถือว่า เขาก็ว่าเข้าพิธีด้วยนะครับ เข้าพิธีของวัดบางคลานด้วย โอเค พระหลวงพ่อเงิน รูปหล่อปั๊ม นะครับ บึงนาราง สวัสดีครับ